ได้ครับ เรื่องนี้ love scene ค่อนข้างดุเดือดครับผม ไม่ได้แค่คู่ผมตรงเดียวนะครับมีหลายคู่มากแล้วก็มีทั้งเรื่องเลยครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ที่ผมเล่นมาเรื่องนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้ว
อะฮะ
น่าจะมากที่สุดแล้วใช่ครับ
อะฮะมันจะดุเดือดขนาดไหน
มีถอดบน แล้วก็มีถอดล่างแบบหลบๆ
อาเรียกว่าโชว์นิดโชว์หน่อยอย่างงี้เหรอคะ
<laughs> ไม่หน่อยนะฮะต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยว่างั้น
ไม่ทั้งเรื่องไม่ขนาดนั้นเลย
ถอดเสื้อเล่นเลย
มันก็มีแบบเวลาเข้าฉากเวลาอะไรเงี้ย
อะฮะมันต้องฟิตหุ่นมันต้อง
เขินๆอะไรไหมมิกเวลาเข้าอะไรเงี้ย
เขินครับเขินครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยผมต้องแบบถอดกับคนนี้ด้วยแล้วก็ถอดกับอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบหลายคนหน่อย
อะฮะเรียกว่า
เป็นมีสายทอด ทีนี้คือแบบ ทอดเยอะมาก
<laughs> ฉายาใหม่
เรื่อง ใส่นัว
ต้องฟิตหุ่นไหมคะ
อ่ะครับจากเห็นบอก
ก็เราก็พยายามดูแลรูปร่างอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าเปรี้ยวกับเปรี้ยวนี่รุนแรงมาก love scene
ค่อนข้างครับค่อนข้างครับเพราะว่า ตัวละครของเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบ ลุกค่อนข้างลุกพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ได้รุนแรงแค่ผมอย่างเดียวเขารุนแรงกับหลายๆคนเลย
อ่า
ใช่
จริงๆเล่น love scene กับใคร เขาเรียกว่าไงนะ มันจะนั่นกว่ากันดุเดือดกว่ากัน
ดูเดือดกว่ากัน
มันคนละ feel มันคนละ feel ครับกับเปรี้ยวก็จะดุเดือด
อ่ะ
แต่กับปูเป้เนี่ยก็จะแบบว่านุ่มนวลนุ่มนวลแต่ก็มีอะไร
เดี๋ยวนี้เราไปใส่ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็สลับกัน
อา
มันก็สลับกันครับผม
พอต้องโชว์เยอะๆเรารู้สึกไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
เล่นเรื่องไหนตอนนี้ก็มิกก็ต้องมาใส่นี้เนาะ ใส่ถอด
ก็
ตี request มาเลยว่าขอถอดหน่อยนะ
ต้องทำการบ้านเยอะๆจริงเหรอครับ
ใช่ ขอดูนิดนึงได้ไหม
มันก็มีถอดอยู่หลายๆเรื่องนะครับผมแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกครับเราก็ฟิตร่างกายรอฟิตร่างกายรอครับผม
อือฮึ แต่เห็นว่าเล่นเรื่องไหนคนๆก็จับจิ้นอยู่ตลอดเวลากับเรื่องนี้ก็เปรี้ยวก็อีกหนึ่งคนเนาะ
ประกบใครโดนจิ้นหมดเลย
ก็ขอบคุณแฟนละครที่เขาชอบเวลาเราอยู่กับใครแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะเขาอยากเชียร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนละครครับ
คิดว่าเป็นเคมีสาธารณะไหมคะ
<chuckles>
ยินดีครับยินดีครับก็ถ้าเล่น กับคนอื่นๆอีกก็ช่วยตามไปเชียร์ด้วยนะครับ
<laughs> ด้วยความเราเป็นคนแบบว่า friendly แบบว่าเข้ากับใครก็ได้หมดเลยป่ะหรือว่า
ผมว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอยู่ใครแล้วเราชอบแบบเราชอบคุยชอบเล่นแล้วเราก็แบบสนุกกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เลยทำให้คนพอเห็นภาพนั้นบ่อยๆก็เลยทำให้เขาแบบเฮ้ยเห็นว่ามันน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
เป็นผลดีกับละครไหมคะพอมันจิ้นกัน
ขอให้มันเป็นผลดีขอบคุณมากๆครับผมล่วงหน้า
เราโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าแบบแฟนๆก็ยังแบบจิ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการทำงานอะไรต่าง
โอเคครับโอเคครับผมเราแบบเรา happy ดีครับ
กับ
ล่าสุด
อะไรนะไม่นะกับเปรี้ยวนี่เราเห็นกระแสบ้างไหมเอ่ยว่าแบบเออเขา
บ้าน
จับจิ้นจับอะไร
เห็นครับ ก็เริ่มมีคนเชียร์เยอะแฟนคลับก็เริ่มแบบว่า เริ่มสร้างบ้านคู่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนละครแล้วก็แฟนคลับที่แบบคอยเชียร์นะครับผมก็เปรี้ยวเปรี้ยวก็น่ารักครับเปรี้ยวก็น่ารักดีครับผมเป็นคนชอบคนพูดเพราะไง
อะฮะ อา
แล้วแบบเขาก็ชอบอ้อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
เพราะเราโสดด้วยหรือเปล่าทำให้แบบเฮ้ยเราเล่นกับใครเขาก็จะจับจิ้นอยากให้เป็นจริงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังโสดอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืมมันอึดอัดไหมล่ะหรือว่าเราก็แบบปกติเลยสบายๆ
เราก็ปกติครับเราก็ปกติครับ
อืม
เราก็แบบเราก็ไม่ได้แบบมาซีเรียสอะไรก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วบางทีก็มันบางทีเราก็มีแบบอย่างกับเปรี้ยวเนี่ยผมก็มีแซวมีแหย่กันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องข่าวเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ
จริงๆของเราก็โดนจิ้นจับให้คู่กับพี่ฟ้าด้วยแล้วมีแฟนคลับตีกันบ้างไหม
ยังครับยังครับยังไม่มีนะครับเพราะว่า ยังเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบโอเคเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเออถ้าเหตุโอเคถ้าเราจะจีบนะแล้วเราก็บอกตรงๆแล้วมันเป็นคนค่อนข้างตรงๆว่าเฮ้ยผมจีบนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อาอีกเรื่องหนึ่งเนาะเราก็ปล่อย
แล้วมีใครมีแบบสนิทสนมแบบถึงขั้นแบบนั้นไหม
ตอนนี้ก็ มีมองๆอยู่บ้างครับแต่ ก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าเรายังสนุกกับการโสดอยู่อะไรเงี้ยครับเรายังแบบไปเที่ยวเรายังทำงานเรายังสนุกอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่ได้เริ่มครับ
ที่บอกว่ามองไว้บ้างนี่คือนางเอกร่วมช่องหรือเป็นคนอื่น หรือแค่แบบว่าเอ้ยอยากจะเปิดหัวใจ
หรือพระเอกนอกวงการเลย
ก็ยังไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เจาะจงครับผม
เรียกว่าเรายังห่วง
ก็แค่แบบว่าเฮ้ยเขาน่ารักดีนะกดไลก์บ้างอะไรเงี้ย
ความโสดได้ไหมตอนนี้
ยังมันไม่ถึงกับหวงหรอกครับแต่ว่ามันยังสนุกดีกว่าครับคือเรายังแบบอยากไปเที่ยวอยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อาอีกเรื่องหนึ่งเห็นทำยูทูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้างทำไมนึกไงอยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอครับ
ก็ขออนุญาตขายของนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ทำยูทูบนะครับผมช่องมากับมิกนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แบบจะได้เห็นผมว่าได้เห็นหลายๆอย่างที่แบบคนอาจจะไม่เคยเห็นในชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็ลองดูครับลองทำดูผมว่ามันก็สนุกดีครับคือเราก็แบบเราก็ไม่ได้เซตอะไรใหญ่โตก็มีแบบกล้องตัวเดียวแล้วเราก็แบบไปไหนเราก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบลองมาตัดดูอะไรเงี้ยฝากด้วยนะครับมากับมิกนะครับ
อะฮะ เรียกว่าเป็น
เป็นรายการสไตล์ไหน
สไตล์ไหนเอ่ยที่เราทำ
อืม
หรือตามติดชีวิตเราอะไรงี้
ก็เป็นตัวเราครับก็คือผมเป็นคนชอบไปเที่ยวชอบทานอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างหลายๆแนวแล้วก็อาจจะมีแบบ มีเพื่อนๆมีพี่ๆนักแสดงหรืออะไรที่มาแบบเขามาร่วมจอยกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อา
เปิดได้นานแค่ไหนละคนตาม
เพิ่ง EP 1ไหมครับ
EP 1ครับเพิ่ง
เออเพิ่งปล่อย
5วันมั้งครับอะไร
อา <laughs>
คนตามมาล้านหนึ่งแล้ว
ยังครับยังครับยังไม่ถึงเลย
อะฮะ
มิกว่าเรามาช้าไปไหมอ่ะเพื่อนเขาก็แบบทำกัน
เออนำหน้ากันไป
มากันหมดแล้วนะ
ไปแบบเออ
หมดแล้ว
ใช่ครับเขาทำกันเยอะมากครับผมมองว่ามันก็เป็นอีก อีกช่องทางหนึ่งเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ไปคาดหวังหรือไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับผมเราทำไปเรื่อยๆครับปล่อยไปสนุกสนุกของเราก็ถ้าผมว่าถ้าเราแบบถ้าเราสนุกไปกับมันเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราสนุกแล้วแหละเรา
ลองดู
มีปรึกษาใครไหม
ไม่ได้ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มีปรึกษาใครไหมแบบเวลาทำช่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีเพื่อนๆกันมีคุยกันบ้างว่าลองทำดูเขาก็หลายๆคนก็แนะนำดีครับเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ลองทำดู
อืม
แล้วเราก็แบบไม่ต้องคาดหวังเยอะถ้าสมมติมันโอเคมันก็คือกำไรแล้วแต่ถ้าสมมติว่าโอเคมันค่อยๆไปเรื่อยๆนะอะไรมันก็คือเราก็ทำแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อา ปล่อยมายอดวิวโอเคไหมครับยอดติดตามยอดวิวต่างๆคอมเมนต์แฟนๆ
ผมไม่รู้ว่ามันโอเคไหมครับตอนนี้ สองอะไรนะ20,000คน
เฮ้ยโอเค
อ๋อก็คือโอเคนะ5
ดู
โอเคอยู่
วันอะ
แรกๆไง EP แรก
อา
อาๆๆๆก็ฝากด้วยนะครับผมดูกัน
อา อะฮะ อะฮะ
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เต้นเลย
เยอะๆนะ โอ้ใช่ช่วงนี้เต้นน้อยครับ
เออทำไมอ่ะ ปกติตอนนั้นคือรัวๆเลยนะเต้นรัว
<coughs> ละคร ผมว่าละครปิดแล้วด้วยแหละครับละครปิดแล้วก็เลยเราไม่ได้แบบไม่ได้ไปถ่ายละครไม่ได้เต้นไม่ได้แบบชวนใครเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเต้นน้อยลง
ไม่มีเพื่อน
คือ
ๆแต่ก่อนเต้นเดี่ยวก็มีนะ
<laughs> อย่างงั้นผมรีบหาคอนเทนต์ก่อน <laughs>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตก่อน อินเสิร์ตก่อนเดี๋ยวมิกจะย้อย
Welcome to Star Society.